ถ้ำมหัศจรรย์
โอ้ โหเป็นตะเบิงเนาะ
ยาวสี่สี่กิโล
โอ้ ผาน้ำวน
เนี่ยตอนนี้ถ้ำมหัศจรรย์อยู่ข้างล่างยาวสี่กิโล
อืม อืม ไป ลงมาเบิ่งแก่งกระเบาน้ำกันครับ น่าจะพัฒนาเห็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวดีๆเนาะ แล้วก็โปรโมทให้พี่ให้น้องมาเที่ยวมาชมมันสวยงามเลยครับนี่ คล้ายๆกับสามพันโบกแต่ว่าอาจบ่ถึงขั้นสามพันโบกแต่ว่ากับเป็นน้องๆก็ ก็สวยงามดีครับเป็นแก่งแต่ว่าแก่งอยู่หม่องใด มาเบิ่งนำกันครับ มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งนำกัน บรรยากาศแก่งกระเบา โอ้
เจ้าขี่รถลงไปผุดเลยลงไปได้เลยเดี๋ยวนี้ย่างลงไป
ฮะห้อยรถได้นี่ เนาะห้อยห้อยเขาขี่รถลงได้นี่เนาะ โอ้คนนะ ไปไปเบิ่งนำกันครับ
ก็ได้บ่ได้ขี่
บ่เคยเห็นมาเปิดหูเปิดตานำกันครับ แก่งกระเบา อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลครับ
เขาสิย่างลงไปฮอดน้ำโขงพุ่นบ่
หืม
เขาสิย่างลงไปฮอดขอบน้ำพุ่นบ่
โอ้ย มาก็ไปหอดตัว
นี่เอาลงไปจอด
เฮาสิเห็นอยู่ไสล่ะแก่งมันคือ
คือบ่ขี่รถลงมาว่าเฮาเบิ่งแหน่พุ่นน่ะงาม
ไสแก่งเดียวนี่น้ำน้ำหาแก่ง
มีหลายกับเป็นแกงน้ำโขดน้ำ
นี่บ่เขาเอิ้นแก่ง โอ้แต่น้ำมันเป็นจังได โอ้ยเพิ่นปลูกหญ้าเลี้ยงงัวได้นี่เนาะ เห็นบ่คือคือต้นข้าวโพด คืออ้อย
นะนะ
หญ้าเนาะหญ้าเลี้ยงงัว โอ้
ไปเบิ่งฮอยพระบาทบ่
ใช้ห้อยพระบาท อันนี้มีห้อยพระบาทอีก
นี่ รอยพระบาทแล้วก็ฟ้าฟ้านี่เด้นู่น
ไกลบ่ มาพาไปเบิ่งเลย โอ้ อธิชาเราเคยมา เราพาไปเบิ่งรอยพระบาท
ไปมา
ตอนนี้มองแก้งอีหลีที่เขาว่าแก้งแก้งนั้นมองใด
ตรงนี้รับแจ้ง
นี่บ่มองน้ำไหลโจกๆนี่บ่ เห็นบ่มองน้ำแตกจากๆอยู่คน
โอ้ยคือมันคือมั้ง มันก็คือคือ
เป็นซื่อซื่อ
คือคนหาปลา
โอ้
ยับน้ำมัน
นี่เฮาสิไปได้บ่ล่ะ
นี่
มันก็เป็นคลองหยังไง โอ้มันเป็นคลองมันเป็นโศกน้ำไหลโอ้คนหาปลาอยู่พุ่น ไป ไปเบิ่งอันหยังก็ จะว่าหยังก็รอยพระบาท
รอยพระบาท
รอยพระบาทยังอยู่น้ำโขงตอนนี้
นี่มันมัน
อืม
นาฟ้านาเขาเอิ้นนายัง
ไปได้บ่ ไปทางใดล่ะ
เอาเป็นนาแรงมันไปถูก
โอ้เป็นว่างดีเนาะ
น้ำไหลแห้งเลยตรงนี้
แม่นแม่นเห็นบ่มองนั้นน้ำไหลแห้งอยู่เห็นบ่ไหลโจกๆอยู่ ใส่ไปทางใดตอนนี้ ไปพาย่างไปก่อน
ตัวหนังสือก่อนถ้าน้ำหมดตัวมันที่ตัวหนังสือเขียนไว้
โอ้โอ้ ฮะ โอ้ยมือมือ เนี่ยต้นเอียงท่านี่
ร้อยพระบาทอยู่เนาะ
น้ำท่วมก็ยังบ่ตายเนาะต้นเอียงนี่ โอ้ยังออกหยอกงามอยู่
แต่ที่ผมว่า ร้อยพระบาทยังอยู่วะเนาะ เรื่องน้ำ
ไปเบิ่งรอยพระบาทไอ้เดชาละว่ารอยพระบาท มีรอยพระบาทอยู่หม่องใดไปเบิ่งนำกันครับ รอยพระบาทว่าซั่น รอยพระบาทยังอยู่น้ำโขงโอ้มอง
มันแสดงเห็นอยู่
มองใส่แล้วก็ทิ่มเนาะมันก่อเพิ่นเอาบ่ได้
เพิ่นเขียนเพิ่นเขียนไว้
โอ้นี่บ่
บ่บ่อันนี้เพิ่นเขียนไว้ทางไป
โอ้
จริงๆแล้วที่นี่เพิ่นเขียนไว้หลายอย่างหน่อยแต่ว่าน้ำมัน
โอ้นี่บ่เขียนทางไป
น้ำมันอันนี้มันก็เลย
โอ้โหน้ำท่วมแล้วมันก็
เออลบลบไป
มันก็หลบไป
เอาเด้อระวังโต๊ะ
เอาไปทางนี้บ่เดียวนี่ไต่ไปจังซี่บ่เดียวนี่
ไปไปนั่น
คือบ่ไปทางพี่ ฮะ
จะไปทางนั้นก็ได้
ทางไหนเป็นไง
ทางนั้นก็ได้ทางนี้ก็ได้ เอาแบบ adventure หน่อย
อืม adventure โอ้ย โอ้ทางมันยากพาข่อยมาเนาะ
ยากจะได้เลย
คือเป็นถ้ำดีแท้ จะต้นยังนี่เกอันไอเดชา นี่นี่เขาฮะ ว่าน้ำ โอ้
ทำเอ่อ
ต้นว่าน้ำบ่
ต้นเขาก็ต้องทำนะ
อืมว่าน้ำ โอ้คือเป็นถ้ำดีแท้ เป็นตะนอนเว้นแท้เด้
โอ้ย จะไม่ทำยังผู้เขียนหรอก
ใส่ โอ้นี่บ่
ทำนรก
โอ้ยอย่าว่า <laughs> ทำนรกว่าซั่น
ทำยังมุไร
ใส่
นี่เด้
โอ้
ทำนั่งล่อเออทำนั่งล่อแม่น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 เออจำได้ ถึงจำได้ทำนั่งล่อตรงนี้
<laughs> แม่นละผู้เบิ่งบ่คักก็ว่าถ้ำนรกคือว่าล่ะ ถ้ำนางรอโอ้ เป็นถ้ำเพิ่นเขียนป้ายติดไว้อยู่เนาะ เนี่ยไปใช้อีกตัวนี่
มันก็ได้หอดไปเลย
โอ้
มือต้องมีคนเรื่องนะ
โอ้คือไปยากแท้ หึ
โอ้เลยของ
หึ
ถ้าจะขึ้นสวรรค์นี่มันต้องไปยากเลย
โอ้
นี่รอดงานก็ได้เฮ็ดจะไปเบิ่งนะครับ
หึ
ยังอยู่บ่ นี่รอด
สิรอนี่แหละ ไปกับเมื่อย
เอ้าไปจะไหนไปจะไหน ได้บ่ อ๋อ เดี๋ยวเขาต่อ ยังมาใส่เบ็ดยังไง โอ้หาแค่กบแค่ปลา รอยพระบาทอยู่ตรงนั้นนี่เนาะ เออเนาะจำไม่ค่อยได้เป็นไร
โอ้
มันมีอย่างกอดนาคาตัวเพื่อนนาคาอย่างกอด
เขาเอิ้นเออนั่นแหละทางนั้นมันสิเป็นรูป
เออ
บ่บ่เป็นบ่อละมกเด้อ
เออ
อืม
ทางนั้นทางฝั่งนั้นมันสิเป็นรูปห้อยขนห้อย
เออให้กดให้ เออ
อ่า
แต่ทางนี้น้ำมันสิย่อยลงไปเขาว่าเป็นผู้ชายอยู่ฝั่งนี้
เออ
อ๋อ
น้ำมันสิไหลตลอดแล้งตลอดฝนนะ
อืมอืม
มันสิไหลย่อยแบบ
ครับ
มันสิซึมตลอดเนาะ
แม่นแม่
เนาะ
มันสิตรงข้ามกันกับที่มีถ้ำตัวหนึง
เคยมาจากจำบ่ได้นะ
อืม
ตรงนี้เนี่ย เคยจำได้แต่ความพระบาทว่ามันอยู่แถวนี้
ที่แล้วนี่หมด
เออเนาะ
โอ้
ตรงนั้นที่ไม่ทำไปอีก ที่ไม่นาฟ้าเนาะ
มีนะคะมีนะ
นาฟ้าตรงนั้นสั้นดีเนาะสูง
อืม อืม
เนาะเนาะมาหาปลาหากบแต่กบแทงปลาบ่ได้ครับ
ใส่กบใส่ปลา
ได้หอยหน่วยนึง
<laughs>
<laughs> เออ
ครับ
ไปต่อระวังเด้อ
เก่งคือบ่มา แล้วมาบ่ได้ดอกเราตุ้ย
เดี๋ยวก็มา
หึ
เดี๋ยวเห็นแล้วก็ต้องมา มาหอดต้องไปให้เบิ่งเนาะ
ใส่
นี่ได้ไหม
โอ้ย มีฟ้านพร้อมแล้วนี่
แต่ละบอนเขาก็เขียนว่า
อืม
เขียนชื่อเขียนหยังวะ
โอ้ทางมายากแน่นี่บ่เป็นบ่เป็นแบบเว้ย
โอ้ย
อืม
ระวังว่าที่เหยียบหินสุดเลย
หึ เหยียบหินปีน
เก่งคือบ่มาเบิ่ง
เราบ่มา
ไว้
เราเมื่อยแล้ว แม่นเพิ่นบ่ย่างลุยๆอยู่พุ่น
นี่ รอยพระบาท
นี่บ่ รอยพระบาท
สีชมพูเป็นรอยพระบาท
โอ้เป็นทาสีชมพูไว้
รอยพระบาท
รอยพระบาท
แก่งกระเบา
เออ
ไปมา มาเบิ่ง
รอยพระบาทแก่งกระเบา นี่เนาะ
มา
อิหยังทั้งพี่ตานี่
มาตอนนี้ก็สิเป็นผาน้ำวน
รอยพระบาทแล้วก็มาผาน้ำวน
ผาน้ำวน
โอ้ย นี่บ่ผาน้ำวน
เขาเจ้าเห็ดสวนอยู่นี่
อืม
มันไปนิด
อืม โอ้เด้ๆเพิ่นเขียนป้ายไว้อยู่เนาะ
ๆอ่ะเดี๋ยวก่อน
ทางคนเห็นบ่
ผาน้ำวน
ผาน้ำวนว่าซั่นโอ้เป็นตาไปยากแต่บ่ไปดอกเนาะ
ยากไม่ยากไป
เบิ่งอยู่นี่ก็พอ
อาชีพจะขึ้นมาที่ละตรงนี้
ฮะ
ปุ่นยาง
แน่
นี่
ได้ขึ้นมาแล้วเด้
ขึ้นมากก็ลงแล้วขึ้นไป
โอ้ยมันลงยากเว้ยมันชัน ทางพี่บ่
เออ
ใส่ไอ้เก่ง
ไปนั่งนั่น
ฮะ
นี่ยังมาจากมาบ้านนี่มาหอดหันก็ซื้อ
นั่งอยู่ไส
โอ้ยผม
อันบ่แม่นบ่ย่างอยู่หั่น
ไป
อันบ่แม่นดอกสี่ขาบ่แม่นไอ้เก่งดอก
มาต้องเบิ่งให้มันนี่ให้มันไกลๆนิดเดียวนี่บ่
เออไป
เสียแล้วเนาะ
เสีย มาบ่ฮอดบ่เห็นให้มันทั่ว
มาสุด
ที่แท้เขามีจุด อันนั้นให้เบิ่งอยู่เนาะ มีจุดไอ้น่าสนใจอยู่
พาไปเบิ่งผาน้ำวนเนาะ
โอ้ผาน้ำวน
น้ำก็แห้งนี้น้ำตัวนี้
เนี่ยอีหยังซั่นนี่ ไอ้ไผ่เขาเฮ็ดหยังนี่
ไฟก็ผูกเรือ
ผูกเรือบ่โอ้
อยู่ได้ยังโค้งอยู่ที่หุ่น
อืม
ระวังเด้อล่ะตาม
โอ้เป็นตาหัวซักคือว่าแล้วเว้ย โอ้
อ่าหมูตั้ง
ยามเมื่อเขาโค้งไปนี่เลยเดี๋ยวมันนี่
ฮะ
เขาบ่ขึ้นเทิง
เราออกทาง
เออบ่
รู้สึกว่าสิได้นะถึงจำบ่จำบ่ผิด
เออ อืม
แล้วมันจะได้กำลังขา
อืม โอ้ยมันวิ่งเลยได้นี่ ใครอยู่มันมันล่มมันบ่ทันแดดแห้งปานใดเนาะ โอ้
ผาน้ำวน ต้นพระสงฆ์เห็นว่า
ผา น้ำวน
มนต์พระสงฆ์
ต่อไปอีกยังเขาเขียนไว้ยัง
มนต์พระสงฆ์
วน มนต์พระสงฆ์
นั่น
ผาน้ำวนมนต์พระสงฆ์
แหล่งหาปลาหน้ากำปัน
โอ้ ผาน้ำวนมนต์พระสงฆ์
หาปลาหน้ากำปันว่างอยู่เด้อ
โอ้
นางก็มือได้
มาเป็นแต่หัวสากแต่อีหยังเลย ต้นนี้เพิ่นว่าหยังนี่
แหล่งหาปลาหน้ากำปัน มี
แหล่งหาปลา
มีพัดลมโฆษณา
หน้ากำปัน
เรื่องโฆษณาแน่นี่ดี
เออ โอ้มาเป็นตะปะยากแท้
ระวัง
เบิ่ง โอ้
ต้นนี้
แหล่งหาปลาหน้ากำปัน
สง
มึงเด้อ
แห้งดีตรง
โอ้น้ำแห้งอีหลีแล้วเขาออกไปยังไงตานี่
ลองท่านลองท่าน
หมอสิออกเมื่อนไหม
ฮะ
สิออก หมอไป วิ่งเลยวิ่งเลย
ลงมาเบิ่งตอนนี้ตอนนึง ตอนนึง ง่ายนี่ ถ้ำมหัศจรรย์
โอ้ โหเป็นตะเบิงเนาะ
ยาวสี่สี่กิโล
โอ้ ผาน้ำวน
นี่ ตอนนี้ถ้ำมหัศจรรย์อยู่ข้างล่างยาวสี่กิโล
อืม อืม ล้มอย่าง
อันนี้เป็นถ้ำยังบ่
เป็นเขียนทำอย่างโอ้มันหลบเนาะอ่านบ่ออก
กระเบา
อืมมันหลบอ่านบ่ออก
ตัวนี้เขาเขียนไว้เนาะ นี่คือเปิดไปผมนั่งรับโอ้
อย่าว่าหลับเด้ นั่งหลับบ่เดี๋ยวนี้
นั่งเอาเลขมาโค้งตั้งที่นั่งเอาเลขก่อน
โอ้ย โอ้ยดีแต่มันล่มพี่น้อง แดดอันนั้นอยู่แดดบดหน่อยหนึงแต่ดีมันล่ม ไปขึ้นมาทางเทิง โอ้ยหิวน้ำ
อากาศดีดี
หิวน้ำสันหากินน้ำก่อน บรรยากาศก็ดีวิวสวยงามครับ แก่งกะเบา อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานี โอ้คลิปนี้จบเพียงแค่นี้คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะครับ หอบหอบแหกๆเลย คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
โอ้ยเขามาขายเนาะ